เลขเด็ดจากเจ๊นุกบารมีมหาเฮง
มาสวัสดีค่ะ สีนำโชควันนี้ก็จะเป็นสีเขียว แดง เหลืองหรืออะไรก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ สีอะไรก็ได้ที่เราใส่แล้วมั่นใจอ่ะเจ๊คิดว่านะ มันก็เป็นนำโชคของเราได้แหละ 8น่าจะมา 8โอเคนะคะทุกคนจ๋า งวดนี้จะต้องไม่เฉียด จะว่างวดนี้8 8น่าจะมา 8โอเคนะคะทุกคนจ๋า
สำหรับเลขเด็ดจากเจ๊นุกในงวดนี้ เลขเด่นเลขรูดคือเลข 8 เลข 2 ตัวคือ 80 87 82 70 77 และ 92 สำหรับเลข 3 ตัวแบบเน้นๆ คือ 018 และ 908 ลองไปเสี่ยงโชคกันดูนะคะ